อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้าโค้กไอ้บรรลัยครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ที่ทำงานบริษัทน้าโค้กกิมซอทีมเทรลเลอร์ นี่คือรถน้ำคันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ แรงมากเลยครับ ขี่พายุทะลุฟ้าเลยครับเถ้าแก่ผมขับเองครับ ถ้าเจอทักทายได้นะครับเถ้าแก่ผม อันนี้คือรถน้ำมันครับ น้ำมันเนี่ยมาจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ สั่งตรงมาจากซาอุดิอาระเบียเลยนะครับ
ดูสดดูสด
ดูสดครับผมนี่ทะเบียนไม่ต้องพูดถึงครับ อันนี้คือเทรลเลอร์ประจำตำแหน่งน้าโค้กนะครับ โอ้โหแรงชิบหายเลยรักจริงๆเลยคันนี้จริง
อืม
รักจริงๆเลยเนี่ย
เจอทักได้นะ
ฮะ
เจอทักได้
เจอทักได้ครับ รักก็บอกไม่รักก็ไม่เป็นไร
นี่ นี่
ดูทะเบียนนะครับ ดูความแรงนี่เครื่อง 7,000 หมื่นซีซีแรงม้านะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ กระจกนี่มาจากประเทศสวีเดนนะครับ สวีเดนครับสั่งตรงมาครับ สั่งตรงมาครับ
ท่ออ่ะท่ออ่ะ
ท่อที่โอบามาให้มานะครับ
อ๋อ
ท่อที่บารักโอบามาให้น้าโค้กมานะครับ
อืม
อันนี้ก็พี่ชำนาญนะครับไม่รู้ซ่อมแม่งทุกวันเลยครับพี่ชำนาญเนี่ยครับซ่อมแม่งทุกวันเลยนะครับ
ซ่อมทุกวันเลย
ซ่อมทุกวันครับแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มีแต่รถที่เข้าอู่อยู่นะครับ แล้วก็นู่นครับอาณาจักรลูกพี่ผมครับ อาณาจักรลูกพี่ผม ถ้ายังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดมะนาวขิงข่าส้มโอ ให้กูด้วยนะไอ้บรรลัยทั้งหลาย แค่นี้จุ๊บๆ